สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะกล่าวถึงเหตุฉกรรจ์หรือเหตุที่ทำให้ต้องรับโทษหนักขึ้นในความผิดฐานกรรโชกครับ หวังว่าเพื่อนๆยังจำกันได้นะครับ ความผิดฐานกรรโชก ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 337 วางหลักว่าผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นเพื่อได้ประโยชน์ที่เป็นทรัพย์สิน โดยใช้กำลังหรือขู่เข็ญ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานกรรโชกครับ มาดูกันนะครับ เหตุอย่างหนึ่งอย่างใดที่ผู้กระทำความผิดจะต้องรับโทษหนักขึ้นนะครับ ได้แก่ขู่ฆ่าหรือขู่ทำร้ายนะครับ ขู่ว่าจะเผาหรือมีอาวุธครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ เขียวขอเงินฟ้า 5,000 บาท หากไม่ให้จะเอามีดแทงทำร้าย โดยขู่ว่าตนพกมีดมาด้วย ฟ้ากลัวจึงยอมโอนเงินให้ การกระทำของเขียวเป็นเหตุฉกรรจ์จะต้องรับโทษหนักขึ้นครับ ข้อสังเกตนะครับ อาวุธเพียงแค่พกติดตัวมาเฉยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นความผิดแล้วนะครับ มาดูอีกตัวอย่างนะครับ เขียวข่มขู่ฟ้าให้โอนเงินมาให้ตนภายในเย็นวันนี้นะครับ 10,000 บาท มิเช่นนั้นจะเผารถของฟ้า ฟ้ากลัวเลยยอมโอนเงินให้ การกระทำของเขียวเป็นการกรรโชกอันเป็นเหตุฉกรรจ์ซึ่งต้องรับโทษหนักขึ้นครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ